กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผม มือนี้มีรถกระบะเขามาใหม่ครับผม ขายในราคาถูกราคาโดนใจราคาเร้าใจแน่นอนครับผม ตัวนี้ครับผมเป็น Vigo Champ เครื่อง สองพันห้า ตัว E นะครับผม ปี สองพันสิบสอง ครับผม ขายในราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองครับผม มันเบิ่งรอบคันเลยครับผม สีสวยเนียนกริบครับผม สีสวยแบบสวยมากๆครับผมล้อแม็กยางสวยครับผม บอกเลยว่าวัยรุ่นมากครับ สีสันสวยงามครับผม เงาวับขัดเงาให้เรียบร้อยเลยครับผม แม็กไลเนอร์มีให้ครบครับ เนี่ยท้ายไม่มีผุไม่มีสนิมเลยนะทุกคนเนี่ย หนูสวยดูดูดิ ตัว L เนี่ยเนี่ยตัว L ยังอยู่ครบเม็ดอาร์ตเม็ดสปอร์ตรอยเย็บสวยๆเลยนะทุกคนนะ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ ป่ะ สองฝั่งเลยนะทุกคนดูดิ สวยทั้งสองฝั่งเลยนะ เห็นไหมฝาท้ายเดิมตัว R ทุกคนเห็นไหมตัว R อยู่นี่ นี่ตัว R ฝาท้ายเดิมแม็กไลเนอร์ครบล้อแม็กสวย แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่ม สีสันสวยงามเนียนกริบแน่นอนครับผม แอร์เย็นแน่นอนนะ เปิดเข้ามานี่กลิ่นหอมรถใหม่แน่นอนครับผม ดูดูสติกเกอร์ก่อนเลยนะ สติกเกอร์อยู่ครบนะ ทุกคนดูเบาะนะ เบาะสวยๆเลย สะอาดมาก บอกเลยว่าสะอาด เป็นเบาะผ้านะ โอ้ยยางสวย พูดนะ ดูน็อตนะ น็อตไม่เคยขยับนะ น็อตเดิมนะ ไม่มีร่องรอยการถอดนะทุกคนนะ บอกเลยว่าเนียนกริบสวยงามเนียนกริบนะทุกคนนะ เป็นกระจกไฟฟ้าอีกต่างหากนะทุกคนนะอืมกระจกข้าง กระจกข้างปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก โอ้โห แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มแน่นอนครับผม พวงมาลัย power นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่อง สองพันห้า ตัว E นะทุกคนนะ ดูเลขไมล์ อ่ะมาดูเลขไมล์ เลขไมล์หนึ่งแสนนะทุกคนนะ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรนะทุกคนนะ เลขไมล์น้อยมาก เดี๋ยวผมเปิดเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะ ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะทุกคนนะ เผื่อมิคนไม่รู้นะทุกคนนะ อ่า มามาดูเครื่องดูเครื่อง คุณดูนี่ ฝากระโปรงเดิม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิม แผ่นเพจมีเอกสารพร้อมโอนครับผม ดูรอบเลย ดูข้างๆเลย ดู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  ดูนะ ดูนะ โอ้โห เนียนกริบซอกซอกอย่างเนียนครับผม มอกอยู่ครบแผ่นเพจครับผม พร้อมโอน เอกสารพร้อมโอนแน่นอนครับผม โอ้โห เลขคานหน้าครับ เป็นไงเลขคานหน้านะ ตัว R อยู่นี่นะ คานหน้าเดิมนะ ตัว R ตัว L อยู่ตรงนี้นะ ตัว L อยู่ตรงนี้นะ บอกเลยว่าครบเครื่องแน่นอนครับผม โอ้ย เสียงเครื่องเพราะช่วงล่างดีมากนะทุกคนนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ อยู่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ นะทุกคนนะ ชื่อร้านว่าศรีรัตนเจริญยนต์นะทุกคนนะ ดูรอบคันดิ โห หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทแค่นั้นเองนะทุกคนนะ สวยงามเนียนกริบแน่นอนกระบะราคาถูกแน่นอนนะทุกคน ใครสนใจโทรมาได้เลย เดี๋ยวคนแซงหน้าก่อนซื้อแซงหน้าก่อนไม่ได้นะทุกคนนะรีบโทรมาเลย ฝากไว้ด้วยครับ